อีกหนึ่งเทคนิคปิดการขายผ่าน Inbox นะคะ ก็คือนะคะให้คุณปิดการขายล่วงหน้าไปเลยนะคะ ปิดการขายล่วงหน้า เสมือนกับว่าลูกค้าตัดสินใจซื้อไปแล้วนะคะ เสมือนว่าลูกค้าตัดสินใจซื้อแล้วนะคะให้คุณตั้งคำถามว่า คุณลูกค้าสะดวกจะให้จัดส่งที่บ้านหรือที่ทำงานดีคะ หรือนะคะคุณลูกค้าจะชำระเงินสดหรือชำระบัตรเครดิตดีคะ หรือนะคะ คุณลูกค้าชอบ ไซส์ S M หรือว่า L คะนะคะหรือคุณลูกค้าชอบสีแดงหรือว่าสีอะไรดีคะนะคะสมองลูกค้านะคะ จะเปลี่ยนจากโหมดซื้อไม่ซื้อนะคะเป็นโหมดซื้อและจัดส่งที่ไหนดีนะคะแต่ถ้าลูกค้านะคะย้อนกลับมาว่า ยังไม่สะดวกซื้อก็อาจจะบอกเขาว่าแค่ลองถามดูก่อนนะคะ นะคะนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะลองปรับใช้ดูนะคะฉะนั้นการถามเหมือนเสมือนว่าลูกค้าซื้อไปแล้วอ่ะก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะคะที่ทำให้ปิดการขายผ่าน Inbox แบบง่ายที่สุดค่ะ ถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ